เปิดแฟชั่น ทิมพิธา พาลูกเที่ยวทะเล แทบไม่เชื่อสายตาหลังถอดสูทออกเรียกได้ว่าล่าสุดทางด้านคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ขอไปพักผ่อนกับลูกสาวอย่างน้องพิพิมหลังต้องทำงานมาอย่างหนักเป็นเวลานานเลย จนแทบไม่มีเวลาให้กับลูกสาวอย่างน้องพิพิมคราวนี้เนี่ยคุณทิมพิธาก็ได้พาน้องพิพิมไปเที่ยวทะเลที่พัทยา แล้วก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพจูงมือลูกสาวอย่างน้องพิพิมพร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า forward together และนอกจากนี้ล่าสุดเลยก็มีชาวเน็ตบังเอิญเจอคุณทิมพิธาใส่ขาสั้นเดินจูงมือน้องพิพิมเที่ยวอย่างอบอุ่นมากๆเลยค่ะ โดยชาวเน็ตรายดังกล่าวเนี่ยก็ได้แอบถ่ายโมเมนต์ที่เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้เห็นกันบ่อยๆเลย ในวันสบายๆแบบนี้ของคุณทิมพิธา หลังจากที่คลิปได้โพสต์ออกไปแล้วเนี่ยต่างก็มีชาวเน็ตมากมาย เข้าไปแสดงความคิดเห็นเพียบเลย บอกว่าคีบรองเท้าแตะธรรมดาที่แสนจะพิเศษสำหรับประชาชนจะขอเรียกนายกพิธาตลอดไป เห็นภาพพ่อทิมกับลูกสาวแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ พ่อทิมแต่งตัวสบายๆชิลมากเลย ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนนึงแต่โคตรพิเศษเลย